สวัสดีครับผมนายภิรมย์ ศรีสังงาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธาน อาสาสมัครเกษตรตำบลบ้านแหลมและก็ยังดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 4 บ้านคลองขุดตำบลบ้านแหลมและก็ยังมีตำแหน่งประธาน กรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านของอำเภอบางปลาม้า และก็ประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำของหมู่บ้านคลองขุดหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านแหลม ครับผม ก็ตำบลบ้านแหลมมีพื้นที่ การเกษตรประมาณ 4,000 ฝาไร่ มี เกษตรกรประกอบอาชีพทำนา ประมาณ 200 ฝาไร่แล้วก็พื้นที่ของตำบลบ้านแหลมเหมาะเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการเกษตรทำการเกษตรเรื่องการทำนา ครับผมแล้วก็ปัญหาที่เท่าที่พบแก่เกษตรกร ในการทำนาก็คือปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าววัชพืช ซึ่งเป็นปัญหาที่ ชาวนากำลังประสบอยู่ในขณะนี้ส่วนในทางแก้ไขก็คือตอนนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนวิธีการ ทำนาจากเคยทำนาหว่านน้ำตรมมาเปลี่ยนกันเป็นปักดำก็พอช่วยแก้ปัญหาได้บ้างครับผม สำหรับหน้าที่หลักๆของอาสาสมัครเกษตรของผมก็คือได้ทำการจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเกษตร 2 ได้เข้าประชุมทำแผน แก้ปัญหาไอ้ภัยแล้งของเรื่องการเกษตร แล้วก็ข้อ 3 ได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคแมลง แล้วก็ การลดต้นทุนการ ทำนาแก่เกษตรกร แล้วก็ 4 เมื่อเกิดเหตุภัย ต่างๆ ก็ได้นำเรื่อง แจ้ง อย่างสำนักงานเกษตรของอำเภอ ครับผม ปัญหาของตำบลบ้านแหลมก็คือประสบปัญหาน้ำท่วมช่วงตั้งแต่เดือนสิงหา เป็นต้นไประยะท่วมนานประมาณ 3-4 เดือนทำให้พืชผลทางการเกษตรพวก พืชไร่พืชสวนเสียหาย ทางผมก็ได้สำรวจความเสียหายและแจ้งขอรับการช่วยเหลือแก่สำนักงานเกษตรของอำเภอบางปะมา และก็ได้ระดมทีมช่วยเหลือบ้านเรือนราษฎรช่วยกันขนของ หนีน้ำและก็ช่วง ก่อนจะทำนาก็ได้ระดมพละกำลังช่วยกันสูบน้ำออกจากนาข้าวเพื่อจะทำนาข้าวได้เร็วขึ้นเพราะถ้าล่าช้าไปจะเกิดปัญหาโรคและแมลงระบาดทำให้เกิดผลเสียหายแก่ชาวนาและก็เพิ่มต้นทุนการผลิต เรื่องแผนพัฒนาของหมู่บ้านก็คือได้ประชุมทำแผนสำรองไว้สำหรับ ช่วงฤดูแล้งซึ่งไม่มีน้ำที่จะทำการเกษตรก็คือได้ประชุมทำแผนขุดลอกคูคลองและเตรียมพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้ในการสูบน้ำเพื่อทำการเกษตร ซึ่ง ทำการสูบน้ำแต่ละครั้งส่งน้ำไปหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรถึงจำนวน 2,000 กว่าไร่ครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้ประสานทางชลประทาน ซึ่งได้เข้ามาดูแลเป็นอย่างดี ได้นำเครื่องสูบน้ำมาช่วยสูบในช่วงยามฤดูแล้งที่เกษตรกรไม่มีน้ำที่จะทำนา ก็คือ มีการรณรงค์ไม่ให้ใช้สารเคมีในการประกอบอาชีพทำนา ซึ่งการใช้สารเคมีจะทำให้ ต้นทุนเราผลิตของเราสูงขึ้น โดยหันมาใช้พวกสารชีวภาพ ซึ่งได้มีทำโครงการ มีสารชีวภาพทำในหมู่บ้าน และก็ถ้าท่านใดจะใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้ฟรีได้ครับผม มีไว้ให้ที่ศาลาประชาคมครับ การประสานงานก็คือของตำบลบ้านแหลมเนี่ยก็คือ จะทำงานกันระบบเป็นทีมครับ โดยมีกำนันเป็นแกนหลักครับผม การประสานงานก็จะสื่อสารกันทางไลน์กลุ่มไลน์และก็ส่วนตัว ซึ่งมีอะไรก็จะช่วยเหลือกันครับผม บ้านแหลมก็จะได้เปรียบตรงนี้อีกอย่างหนึ่งคือมีทั้งกำนันมีทั้งนายก มีทั้งสจอยู่ในพื้นที่ การประสานงานก็ส่วนมากก็จะคล่องตัวครับผมสะดวกรวดเร็ว ก็คือในพื้นที่ของหมู่สี่บ้านแหลมเนี่ยมันมีพื้นที่ว่างเปล่าอยู่ประมาณ3 ไร่ 2 งาน เป็นไม่ได้ทำประโยชน์ทิ้งร้างว่างเปล่ามาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วก็เลย นั่งจากการพูดคุยกันก็ว่าเราเห็นว่าน่าจะเอาพื้นที่ตรงนี้มาทำประโยชน์ให้แก่หมู่บ้านและตำบล ก็คือได้คิดโครงการไอ้ทำแปลงนาเฉลิมพระเกียรติกันนี้ขึ้นมา แล้วก็เลยได้ประชุมชาวบ้าน ทำประชาคมขึ้นมาแล้วชาวบ้านก็เห็นดีด้วย ก็เลยได้นำเรื่องนี้ไปประสานทางสจและก็ท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภอก็เข้ามาดูพื้นที่ก็เห็นสมควรว่า เป็นโครงการที่ดี น่าจะทำตรงนี้ขึ้นมาครับผมขั้นตอนดำเนินงานก็คือฤดูกาลแรกก็ได้การสนับสนุนจากศูนย์แปลงนาเฮียชัยเข้ามาดูแลโดยร่วมกับคนในหมู่บ้านชุมชน โดยในรอบแรกนี้เฮียชัยเป็นคนออกทุนให้ทั้งหมดครับก็ทำให้ มีผลผลิตที่เหลือเยอะ แล้วหลังจากรอบที่2มาก็ เมื่อมีทุนแล้วก็ทางกลุ่มก็ได้ดำเนินการด้วยกลุ่มเอง ตั้งแต่เรื่องปักดำ แล้วก็ดูแลเรื่องแมลง แล้วก็ ดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรก็ ทางกลุ่มจะเป็นคนดำเนินการเอง ส่วนการผลผลิตที่ได้ ทางเฮียชัยก็จะรับนำเป็นสีเป็นข้าวสารและอัดแพ็คสุญญากาศมาให้เลยครับผม รอบที่3รอบที่ผ่านมานี้ก็ตอนนี้ ข้าวสารในสต็อกของรอบที่2ยังอยู่เพียงพอก็เลยรอบนี้ก็เลย นำขายมาเป็นทุนเข้ากลุ่มครับผมโดยมีการเปิดบัญชีของกลุ่มไว้ โดยมีคณะกรรมการในกลุ่มเป็นผู้มีอำนาจเบิกจ่ายในการทำบัญชีครับผม ครับผมผลประโยชน์ที่จากที่ชุมชนได้รับก็คือว่า ข้าวที่เราผลผลิตที่ได้มาเนี่ยเราก็จะนำมาสีเป็นข้าวสาร แล้วก็ นำมาแพ็ค สุญญากาศนำมาดูแลคนในหมู่บ้านตำบล ดูแลผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส ผู้ติดเตียงพวกนี้ครับพวกโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กครับจะได้ประโยชน์จากแปลงนาตรงนี้ครับ แล้วก็ได้เกิดกระบวนการเรียนรู้จากการทำแปลงนา โครงการเฉลิมพระเกียรตินี้คือเป็นโครงการทำนาดำซึ่งตอนนี้ชาวบ้านก็ได้หันมาดูและได้เอาอย่าง ซึ่งมันเป็นวิธีการแก้ปัญหาข้าวดีดได้ทางหนึ่งด้วยครับผม คือการมาดำรงตำแหน่งอาสาสมัครเกษตรตรงนี้ก็คือต้องมาด้วยใจรักเสียสละ ครับผม แล้วก็ พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใน เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรครับผม ส่วนการทำงานก็ได้แม่บ้านนะครับผมเป็น ฝ่ายสนับสนุนอีกแรงหนึ่งครับผมช่วยเหลือกันบางครั้งก็จะทำงานเคียงคู่กันไป ปัญหาในครอบครัวจะไม่มีตรงนี้ครับ ครับผมการเป็นอาสาสมัครเกษตรเนี่ยถึงจะไม่มีค่าตอบแทนก็ไม่เป็นไรครับผมเราทำด้วยใจด้วยจิตวิญญาณ ด้วยความรักในหน้าที่เมื่อเราก้าวมาอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ครับ